ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในบรรยากาศของการสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะกดดันแค่ไหน
ได้ อืมเอ๊ะสัมภาษณ์อุมัรนี่ต้องสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรดีวะเนี่ย
ผมเนี่ยอ่าเอาเป็นอยากจะเป็นหัวหน้างาน
อยากจะเป็นหัวหน้างาน
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับเอาแนะนำตัว
อ่า
พูดยังไงก็ได้ให้ให้ผมรู้สึกว่าผมรู้จักคุณมากที่สุดอะ
Set Sail Talk คุยออกทะเล
You are my life.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Set Sail Talk คุยออกทะเล รายการที่จะคุยทุกเรื่องราวประสบการณ์แรงบันดาลใจแบบไม่ออกทะเลนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับผมวันนี้ คุยออกทะเลนะครับผมมีเรื่องราวดีๆอยากมาฝากคุณผู้ชมในเรื่องของการสมัครงานการสัมภาษณ์งานนะครับซึ่งผมเองวันนี้ฮะจะลองสัมภาษณ์งานซึ่งไม่เคยไปสมัครสัมภาษณ์งานที่ไหนมาก่อนเลยนะครับอ่ะคุยกันเยอะแล้วเดี๋ยวคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของผมดีกว่านะครับผมบังบาซีครับผมคุณชัชวลินทร์รื่นสุขครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมบังบาซิตครับ
ครับผมฮะก็วันนี้จะมาเอ่อเรียกได้ว่ามาสมัครงานคือผมเนี่ยไม่เคยไปสมัครงานคือเคยสมัครงานแต่ไม่เคยถูกสัมภาษณ์งานเลย
ครับ อ๋อ
วันนี้ก็เลยอยากมีประสบการณ์การสัมภาษณ์งานว่าเขาจะสัมภาษณ์กันแบบไหนยังไงโดยผ่านบังบาซีด
อืม คือเคยถูกสัมภาษณ์งานแต่ไม่มีใครรับเลย
อ่าฮะ อือฮึ เหรอผมละ <laughs> ก็คือบังบาซีดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นหัวหน้างานแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์งานและเคยถูกสัมภาษณ์งานมาแล้ว
อืม ใช่
ทั้งสองอย่างก็คือมีมุมมองที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควร
ใช่
ซึ่งผมเองเนี่ยโลกแคบมากไม่เคยถูกสัมภาษณ์งานเลย
อ
จึงอยากจะใช้ช่วงเวลาของรายการคุยออกทะเลฮะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการสัมภาษณ์งานเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงกันแต่ต้องบอกก่อนว่าเอกลักษณ์ของแต่ละบริษัทของแต่ละหน้าที่ก็จะสัมภาษณ์งานไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณที่เราจะได้คุยกัน
ืม อืม ใช่ใช่ ครับ
อ่ะฮะ
เกริ่นก่อนว่าว่าเวลาสัมภาษณ์งานเนี่ยคนที่เขาสัมภาษณ์ เขาก็จะมีเทคนิค
อืม
ในการสัมภาษณ์มีคำถามที่ที่เป็นเป็นสไตล์ในของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็มันแล้วแต่ว่าใครจะใช้ลักษณะคำถามแบบไหนแล้วมันก็แล้วแต่ลักษณะงานด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นลักษณะงานที่ต้องใช้ความเป็นมืออาชีพ สูงสูง
อืม
ก็คนสัมภาษณ์ก็อาจจะต้องวัด วัดความสามารถ ใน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 ความเป็นมืออาชีพนั้นๆของของคนถูกสัมภาษณ์
ฮะ ครับ
เอ่อด้วยด้วยด้วยลักษณะของคำถามที่ว่าเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นสมมติสัมภาษณ์วิศวกรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องอาจจะต้องมีคำถามที่
ครับอ่าฮะ ความรู้เฉพาะใช่ไหม
ที่วัดวัดความรู้อะไรที่เบสิกที่วิศวกรควรจะมี
อืม
หรือว่าสัมภาษณ์พนักงานที่เป็นช่าง
ครับ
เราก็อาจจะต้องมีคำถามที่มันเชิง เอ่อเทคนิค คำว่า เอ่อเทคนิคอลในในเรื่องนั้นๆของเขาเช่นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าถามถ้าถ้าวันนี้เรากำลังรับสมัครช่างไฟฟ้า
อืม อืมอือฮึ
ช่างอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยมาทำงานในในบริษัทเราวิธีวัดว่าเขาใช่หรือไม่ใช่มันก็คือวัดความรู้ในงานของเขาอะ
ครับ ครับ
วัดความรู้ในในในสายอาชีพเขาอะว่าเขามี ความรู้แค่ไหนอย่างเช่นบางบางชอบใช้นะสมัย
ครับ
สมัย เอ่อรับช่างเข้ามาทำงานเนี่ย
อืมอือฮึ
บางก็จะถามว่าจะ จบช่างอะไรมา
ครับ
พอจบช่างอิเล็กทรอนิกส์ปั๊บเนี่ยบางก็จะถามว่า
อ่าก็คือเจาะไปที่อิเล็กทรอนิกส์โดยตรงแล้ว
อ่าเจาะไปที่เจาะไปที่เอ่อความรู้พื้นฐานของช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องมีเลย
ครับ
อย่างเช่นมันก็มักจะถามว่า เออรู้จักตัวต้านทานไหม
อืมฮะ
ตัวต้านทานมันบอกค่าความต้านทานเป็นอะไรหน่วยเป็นอะไร
ครับ
มีการบอกเป็นสีแต่ละสีเรียกว่าอะไรลองท่องค่าสีตัวต้านทานมาซิอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮะก็คือเขาเรียกเป็นความรู้เฉพาะตัวเฉพาะวิชา
คือ อ่า คือคือจริงๆจะถามว่าเอ่อมันมันไปเปิดดูข้อมูล ก็ได้นะคือเวลาเขาไปทำงานจริงๆถ้าเขาต้องทำงานกับตัวต้านทานจริงเขาก็ไปเปิดข้อมูลดูได้แต่ว่า
ครับ
มันเป็นวิทยาการวัด เอ่อการเรียนรู้ของเขาในอดีตตั้งแต่สมัยตอนยังอยู่ในมหาใน ในวิทยาลัยอะว่า
ครับ
เขา เขามีความเข้มงวดในการเรียนของเขามากแค่ไหนถ้าเกิดเขาสามารถท่องได้โอ้สุดยอด
ฮะ ก็คือ
เป็นนักอิเล็กทรอนิกส์ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาสามารถท่องสีของตัวต้านทานได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืมฮะ
ซึ่ง พูดพูดก็พูดบางทีไอ้คนสัมภาษณ์อาจจะไม่ได้รู้เป๊ะก็ได้
ครับ
แต่วัดความแม่นยำในการตอบของเขาอะ
อืม
อ่ะสมมติรู้สีตัวต้านทานมีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ฮะ
บางจำได้เพราะบางจำได้ไง
อือฮึ
แต่ว่า วัดความที่เขาสามารถตอบมาได้เป๊ะไหม
อืม
ถ้าเขาม่วง เอ่อ
ฮะนึกอยู่นานอะไรเงี้ยนะ
เอ่อคามมั้ง
อืม
ส้มด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เรียงตามลำดับมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเขา
ฮะ
เขาไม่ใช่ตัวจริงละเขาไม่ใช่ไม่ใช่นักอิเล็กทรอนิกส์ตัวจริงละ
อืมฮะ ส่งผลกับหน้าที่การงาน
ถึงแม้อ่าถึงแม้ ถึงแม้งานที่เราจะรับเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ใช่งานที่ต้องมาใช้ตัวต้านทาน
ฮะ
แต่ว่าความรู้ basic พวกนี้มันเป็นตัววัด ความสามารถในการเรียนรู้ของเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่ในวิทยาลัยอ่ะ
อืมฮะ
คือก็ basic อย่างนี้ยังจำไม่ได้เนี่ยแล้วมามาทำงานกับเรา เรามี basic ในงานของเราที่ต้องให้เขาจำแล้วเขาเขาจะจำไหมเนี่ย
อืม อ๋อ
นึกนึกภาพออกไหม
ฮะ ครับผมครับ
บางบางไม่ได้คาดหวังบนงานบางไม่มีต้องมานั่งไล่สีตัวต้านทานอยู่ละ
ครับ
แต่ว่า ถ้าเรามีอะไรข้อมูลใหม่ๆที่ให้เขาไปเรียนรู้เนี่ย เขายังจะจำข้อมูลเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮะก็คือมันส่งผลกับการงานที่ที่อาจจะมีข้อมูลสำคัญสำคัญที่เขาต้องเริ่มต้นต้องจำไว้
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่อันนี้นี่ขนาดเป็นแค่เป็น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 ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะ
อืมอืม
ถ้าเป็นวิศวกรมันก็ต้องอาจจะต้องมีคำถามที่มันลึกกว่านี้ลึกไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
จะ ลึกลงไปอีกครับ อื
ก็ต้องเตรียมก็ต้องเตรียมคำถามไว้นะคนสัมภาษณ์
มฮะ ครับผมแล้วมีมีมี
แล้วไอ้ไอ้คนถูกสัมภาษณ์ก็ต้องเตรียมตัว
อ่า
ตัวเองจบวิศวะมาก็ต้องวันไปสัมภาษณ์ก็ต้องเตรียมอะไรที่มันแสดงความเป็นวิศวกรนิดนึงอะไรเงี้ย
ฮะ อืม ฮะ
หรือหรือในสังในในในสาขาอื่นๆนะ เอ่อไม่รู้บางก็ไม่รู้ว่าสาขาอื่นเขามี อย่างเช่นอ่ะเป็นนักบัญชีอ่ะสมมติเป็นนักบัญชี
ครับอะฮะ
อะไรที่ควรจะต้องเก่งในเรื่องของบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเอ่อบัญชีต้นทุนทำไงบัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ก็ตั้งมาเป็นคำถามได้
อืม
หรือเอามาทำงานทางด้านธุรการอย่างเงี้ย
ครับ
จำเป็นจะต้องใช้
ใช่แล้วเอ่อข้อมูลเบื้องต้นอะไรใช่ไหมอา
เอ่อ เขาเรียกอะไร ใช้คอมพิวเตอร์
ครับผม
ที่มันเป็นโปรแกรมหลักๆได้ใช้ Excel
อืมใช้ออฟฟิศเป็นไหม
อ่าใช้ Excel ใช้ Microsoft Word
อื ม ครับ
ใช้ PowerPoint เป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
คือคำถามที่ที่ ตรงเข้าไปที่ เอ่อความสามารถสูงสุดของเขาเลยก็คือ ใช้คำถามตรงๆเลย
ยังยังไงครับ
อย่างเช่นบอกว่าเอ่ออย่างเช่นเรื่องของ Excel อย่างเงี้ย
ครับ
ถามตรงๆไปที่จุดสุดยอดของเขาเลยว่า
อือฮึ
เอ่อบอกว่าเก่ง Excel
ครับ
อะไรที่คิดว่าตัวเองเจ๋งสุดใน Excel อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรสูตรไหนโปรแกรมไหนหรือลักษณะการทำงานแบบไหนของ Excel ที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดพูดออกมาเลย
อือฮึ
แล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวสมมตินะสมมติบอกว่าเก่งที่สุดใน Excel ลองพูดมาสิถ้าเขาบอกว่าอ๋อ
ครับ คือทำทำอะไรได้อะฮะ
ผมสามารถ Copy เซลล์นี้แล้วไปวางตรงเซลล์นั้นได้เนี่ย
อืม อืมครับ
อันนั้นไม่ต้องเอาแล้วคนเนี้ย คือเก่งที่เก่งเก่งที่สุดนี้ยังทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> คือเก่งสุดก็คือพื้นฐาน เออ อะฮะอืม
แต่ถ้าบอกว่าเอ่อเก่งที่สุดของผมคือผมสามารถทำ pivot table ได้ผมสามารถเขียนสูตร
อืม
if then อะไรได้ผมสามารถใช้สูตรเอ่อทางคณิตศาสตร์ใน Excel ได้สร้างตารางเป็น โอ้โหนี่ใช่เลยโอเค
อา อืม
ในมุมหนึ่งของของเขาเนี่ยใช่ละ
ครับครับ
ใช่ใช่คนที่เราจะเลือกละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเก่ง Excel ผมสามารถ Copy จากเซลล์นี้ไปวางเซลล์นั้นได้เนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องเอาคนเนี้ย
อือฮึ <chuckles> คนคนอื่นก็ทำได้
เอออะไรอย่างประมาณเนี้ย
อาใช่ไหมครับ
นะ
ครับอาเดี๋ยวทีนี้ผมเนี่ยอยากอยากเป็นคนถูกสัมภาษณ์บ้างแล้ว
เอาจริงดิ
เอ่อไม่คือไม่ได้มาลองของนะ <chuckles> เออแต่ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในบรรยากาศของการสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะกดดันแค่ไหนเอ่อกรรมการเนี่ยที่เขาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาจะดูพฤติกรรมอะไรจากเรา
อ๋อโอเคได้ อืม อืม
ใช่ไหมครับอันนี้คือไม่รวมมารยาทในการสัมภาษณ์นะการเดินเข้ามาในห้องควรจะต้องสวัสดีอะไรยังไงมีเอ่อมีเรเรซูเม่มายื่นให้อะไรประมาณนี้ก็ต้องมีข้อมูลเบื้องต้นใช่ไหมแต่เอารูปแบบคำถามก่อนว่าเขาจะถามแบบไหนยังไงเผื่อผมจะซักซ้อมไว้ก่อนอานะ
อืม อืมอืม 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 เอ๊ะสัมภาษณ์โรมันนี่ต้องสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรดีวะเนี่ย
ผมเนี่ยอ่าเอาเป็นหัวอยากอยากเป็นหัวหน้างาน
อยากจะเป็นหัวหน้างาน
อ่าโอเค
ได้ไหมได้ไหมเออ
เออเออเอ้ยเดี๋ยวก็ต้องก็ต้องเอาในสิ่งที่มัด
อืม เอาที่เราที่เราเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ที่ที่ที่มาเรียนรู้มา
ผมเนี่ยผมเรียนครูเรียนครุศาสตร์
เรียนครูอ่าครุศาสตร์โอเค
อะฮะเรียนครู อะฮะเรียนครูภาษาอังกฤษแต่แต่อย่าอย่าถามภาษาอังกฤษนะ
เรียนครูภาษาอังกฤษ ฮะ
ได้ได้ภาษาอินโด <chuckles> จะถามภาษาอังกฤษใช่ไหม
อ๋อเหรอนี่บังกาจะ ถามภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเออ
คุณครูสอนนะฮะคุณครูสอนในห้องเรียนคือ ini verb satu ก็คืออันเนี้ยคือเอ่อ
อ๋อ
verb คือกริยาช่องที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า โอเคอ่าอ่าได้
ใช้สองภาษารวมกันอ่ะเอาเอาวิชาครูแล้วกัน
สมมติสมมติว่ากำลังจะรับสมัครกำลังจะรับสมัครครู
นะฮะ ครับผมฮะ
ครูครูสักคนหนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่ะครูเอาเอา C R E W หรือว่าเป็นคุณครู
คุณครูคุณครูภาษาไทยครูภาษาไทยเออ
อ่ะเป็นคุณครูนะ <chuckles> ครูภาษาไทยอ่ะฮะ
นะ
ครับผม
แล้วลองดูเหรอลองดู
อ่ะลองดูลองดู
อ่า
อ่ะแบบไม่ต้องดุมาก <chuckles>
ก็สมมุติอุมัรเดินเข้ามาแล้วเนาะ
อืม ครับผมต้อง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 สวัสดีไหมต้องทักทายกรรมการ
จริงๆจริงๆถ้า ใช่ใช่ก็เวลาเวลาเข้ามาเวลาเดินเข้ามาในในในห้องสัมภาษณ์อ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็มาถึงก็ต้องถ้าถ้าถ้าห้องมันปิดประตูอยู่
อ่าฮะ
หรือไม่ปิดประตูก็ตามก็อาจจะต้องเคาะประตู
อืมเออเขาก็บอกก๊อกก๊อกก๊อกอ่าฮะ
ก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็ขออนุญาตครับอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮะ
ขออนุญาตครับแล้วพอเขาบอกว่าเชิญครับเนี่ยเราถึงเดินเข้าไปนะไม่ใช่ขอก๊อกปุ๊บเดินปุ๊บ
ฮะ เออ เดินเข้าไปเลยเขายังไม่อนุญาตเลย
เออเขาเขายัง
เออ
อย่างเงี้ย
ครับผม
เออก็ต้องรอเขาอนุญาตก่อนเราถึงเข้าไป
อืม อ๋ออ่าฮะ
แล้วเข้าไปก็สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับก็ไหว้ถ้าเป็นคนไทยก็ไหว้เนาะ
ครับต้องขออนุญาตครับสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับ
ถ้าเป็นคนไทยก็ไหว้
ไหว้ฮะ
แล้วถ้าเป็นฝรั่งจริงถ้าถ้าฝรั่งอยู่ในบริษัทที่เป็นคนไทยก็ไหว้แหละคือฝรั่งเขาก็จะโอเคแหละเขาก็จะรู้
อืมฝรั่งทำยังไงฮะ อืม อ่า แล้วถ้าหลังจะไปขอ shake hand เลยได้ไหม
ได้ได้ได้คือถ้าเกิดเป็นฝรั่งแล้วแล้วแล้วเข้าไปแล้ว
ได้เลยใช่ไหมฮะ อือฮึ
แต่โดยโดยมารยาทแล้วเนี่ย
ฮะ
การ shake hand เนี่ยต้องเป็นคนที่เขามีวุฒิมีมีมีวุฒิมีวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรสูงกว่าเรายื่นมือมาให้เราก่อน
อืมอ๋ออ่าฮะไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้น้อยแล้วยื่นไปก่อน
ไม่ใช่เราเป็นผู้น้อยเราเรายื่นมือไปจับกับเขาต้องให้ต้องให้ผู้ใหญ่เขายื่นมือมาก่อน
อ๋ออ่าฮะ ให้เขายื่นมา ครับผมฮะ
ถ้าเขาไม่ยื่นมือมาเราก็อยู่เฉยๆ
อืม
แต่ถ้าเราเขายื่นมือมาเมื่อไหร่เราก็ยื่นไปจับกับเขา
ทันทีเลย
นะ
ครับ
โดยโดยมารยาทแล้วเราเราผู้น้อยจะไม่ยื่นมือไปจับกับผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
อืมอืม ครับผม
อ่ะโอเค
คำถามที่หนึ่งเลย
สมมุติ
ตื่นเต้นอ่ะแบบบรรยากาศสัมภาษณ์เลยนะ
อ่า
อ่ะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับเอาแนะนำตัว
อ่า
พูดยังไงก็ได้ให้ให้ผมรู้สึกว่าผมรู้จักคุณมากที่สุด
ครับผมครับผมชื่อนายปิยพงษ์เสมาชัยนะครับผมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอิสลามอัชชาฟีอียะห์ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
ครับ ครับ
คณะครุศาสตร์ครับผมสาขาจิตวิทยาการศึกษาภาคภาษาอังกฤษครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ตอนเรียนมหาลัยก็ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีโอกาสไปฝึกสอนในพื้นที่ชนบทด้วยครับ
ครับอันนี้หมดแล้วเหรอ
<laughs> หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ยังไม่รู้สึกว่าเข้าใจยังไม่รู้สึกว่าเข้าใจเลย
เอาเหรอไม่ไม่รู้จักเราใช่ไหมอ๋อ
จริงๆต้องเล่าเล่าตั้งแต่
อืมฮะ
ตั้งแต่ว่าเออเป็นลูกกี่คนเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
อ๋อต้องบอกหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่อ่าลองลองอ่า
อ๋อ ครับอาจจะเล่าเลยแล้วกันนะฮะก็
เออเออเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ก็เป็นลูกคนที่สองครับผมมีพี่ชายหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ตอนเด็กๆก็มีโอกาสไปโรงเรียนที่โรงเรียนต่างจังหวัดไปอยู่กับหอพักอยู่กับอาจารย์
โอเคครับ ครับ ครับ
ก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ที่ที่บ้านไม่ได้สอนแต่ว่าอาจารย์สอนให้เราได้ทำทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ผมชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็เวลามีเวลาว่างก็จะไปสอนเพื่อนๆหรือว่าน้องๆติวข้อสอบติวในสิ่งที่เรียนมาแล้วในในระหว่างวัน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ช่วงก่อนจะสอบเนี่ยก็มีโอกาสทบทวนของตัวเองแล้วก็ไปแบ่งๆกับให้เพื่อนได้รู้บ้างนะครับแล้วก็ผมชอบต้นไม้ครับชอบปลูกต้นไม้แล้วก็เวลาว่างๆผมชอบไปว่ายน้ำไปพบปะเพื่อนๆครับ
โอเค โอเค อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฮะ
โอเค มีอะไรที่คิดว่าในชีวิตของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดคิดว่าเนี่ยฉันประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้วในชีวิตเนี่ย
อืมมีมีมีผมไปทำค่ายมาครับผม
ทำค่ายโอเค
ผมไปทำค่ายมาแล้วก็ค่ายนี้เนี่ยผมผมก็มีโอกาสอ่าเขียนโครงการเองทำกิจกรรมเองแล้วก็มีโอกาสได้เจอน้องๆน้องๆค่ายเนี่ยครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็น้องค่ายได้ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ไปสมัครไปสมัครเรียนนะครับผมแล้วก็เวลาอ่าตอนนี้คือคือน้องยังเรียนยังยังเรียนอยู่แล้วก็น้องเนี่ยหาหาตัวเองเจอว่าตัวเองชอบอะไร
อือฮึ อืม อื
ในค่ายที่ผมทำ
มอืมอืม
ผมคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่ที่น่าจะประสบความสำเร็จ
ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตละเอ่ออะไรที่รู้สึกว่าล้มเหลวในชีวิตอะ
ล้มเหลวในชีวิตก็ อืม
มีเหตุการณ์อะไรที่ที่ว่าตัวเองอะรู้สึกว่าเนี่ยแย่มากเลยล้มเหลว
ล้มเหลวก็ยังไม่ไม่รู้ว่าอะไรมันแย่ที่สุดในในในชีวิตนะครับผม
ไม่มีใช่ไหม
น่าจะยังไม่มีไม่เคยเห็น
อ๋อ
อาจจะแย่ที่สุดแต่ว่าผมผมอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ก็ได้ฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โอเค อ๋อ โอเคแล้วมาสมัครงานที่นี่เนี่ยเอ่อ
ครับ
รู้ไหมว่ามันมาทำอะไรในในในที่นี่
ก็น่ามาสอนหนังสือ
มาสอนหนังสือ
ครับผมมาสมัครเป็นครู
แล้วก็อะไรอีก
มาสอนหนังสือก็มาดูแลเด็กๆแล้วก็น่าจะมาช่วย เพื่อนๆช่วยคุณครูที่เป็นผู้ใหญ่กว่า
อือฮึ
ดูแลเด็กๆหรือจะเป็นหูเป็นตาให้กับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนที่นี่ครับ
อ๋อโอเค
อ่ะ
โอเคแล้วก็สมัยอันนี้ย้อนไปสมัยเด็กๆนะ
ครับ
ย้อนไปสมัยเด็กๆเออเคยทะเลาะกับเพื่อนๆไหม
เคยครับผมเคยมีแน่นอน
เคยใช่ไหม
สมัยเด็กๆฮะ
โอเคทะเลาะกันระดับไหนอ่ะ
ก็ เด็กสมัยไม่ถึงครับผมโอ้ไม่มีครับไม่มีก็ทะเลาะกันแค่อาจจะแบบงอนๆกันนิดหน่อยแค่ว่าเอ่อเขาเอาของของเราไปแล้วเราไม่คืนหรือเราอาจจะหยิบของเขาไปโดยที่เราอาจจะไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็เขาอาจจะงอนเราแต่ก็ตอนท้ายก็ไปขอโทษเขาแล้วก็คืนของเขาประมาณนี้ฮะแต่ก็รักกันเหมือนเดิม
ถึงต่อยกันไหมถึงยกพวกต่อยกันไหม ไม่มีใช่ไหม อืม อืม อืมอืม อ๋อ
ฮะ
ไม่เคยไม่เคยยกพวกตีกันเลยเหรอ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยครับผมเป็นคนเรียบร้อยมาก <chuckles> ฮะ
จริงเหรอ จริงเหรอไม่จริงอ่ะ
ไม่มีปัญหากับใครครับผม
มันต้องมีบ้างแหละนี่อย่างอย่างอย่างพี่เนี่ยสมัยสมัยบางสมัยพี่
ฮะ
พี่เป็นเด็กเนี่ยพี่เคยยกพวกตีกันด้วยนะ
ครับ อ๋อฮะเป็นเป็นทำไมถึงจะรุกตัวพี่กันนะ
ยกพวกตีกันด้วยนะ
ครับ
เออ สมัยสมัยเรียนปริญญาตรีบ้าง
ครับ
วิชาไหนที่เรียนเก่งที่สุด
วิชาที่เรียนเก่งที่สุดก็เป็น speaking ครับผม
speaking ใช่ไหม
ครับผมนะ
speaking
ได้ A ตลอดเลยครับผม
ได้ A ตลอด
ฮะ
เราคิดว่า
ฮะ
ปัจจัยอะไรที่ทำให้เราได้ A ตลอด
ก็น่าจะเป็นเนื้อหาที่เราเราเตรียมไปนำเสนออาจารย์ครับ เวลาเวลามีสอบหรือว่ามีมีเอ่
อ๋อ อืม
quiz ที่อาจารย์ให้ทำมี Presentation แล้วก็จะผมก็จะเตรียมตัวก่อนแล้วก็อาจารย์ให้หัวข้ออะไรมาก็จะพยายามหาข้อมูลก่อนแล้วก็ไปนำเสนอแล้วก็ผมผมอยากจะนำเสนอคนอ่าไม่ประมาณสักคนที่สี่ห้าหกเป็นต้นประมาณเนี้ยครับผม
อืม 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 อืมอืม
อ่ะไม่ไม่อยากไม่อยากได้คนแรกแล้วก็ไม่อยากได้คนสุดท้ายประมาณนั้นฮะ
อ๋อโอเคโอเค แล้ววิชาอะไรที่คิดว่าตัวเองวิชาอะไรที่ที่ตัวเองได้คะแนนแย่สุด
แย่สุดก็น่าจะเป็น reading อะครับผม
reading ใช่ไหม
reading ครับผม
เพราะอะไร
อ่า
คิดว่าทำไมคิดว่าเกิดจากอะเกิดเพราะจากอะไรทำไมตัวเองได้คะแนนแย่สุด
ผมคิดว่าน่าจะเป็นความความเข้าใจที่ไม่ตรงกับคนอื่นนะฮะคือการเอ่อการที่ผู้เขียนสื่ออีกอย่างหนึ่งแล้วมีความเรามีความเข้าใจที่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับคนคนเขียนผมมอืงอีกมุมหนึ่งประมาณนั้นนะครับผม
อือฮึ อ ม อืมอืม อ๋อ
ผมชอบมองต่างมุมฮะ
แล้วถ้าย้อนเวลากลับไป กลับไปเรียนใหม่ได้เนี่ยคิดว่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าเดิมไหม
ครับ อืม ผม
ด้วยสาเหตุที่ว่ามาเมื่อกี้ว่ามองต่างมุมกับคนอื่น
ครับ
แล้วถ้าวันนี้ย้อนกลับไปกลับไปเรียนใหม่ในวิชานั้นน่ะ
อืม ครับ ครับ
คิดว่าจะทำคะแนนได้ดีขึ้นไหม
ผมคิดว่าก็น่าจะเท่าเดิมฮะเพราะว่าผมผมมอง มุมที่ผมมองคือมุมที่ไม่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับผมแต่ผมว่าตัวผมก็น่าจะเป็นแบบนี้
อ๋อ คือยังไงก็ยังมองมุมเนี้ย
ใช่ใช่ครับผมอาจจะคือคนอื่นมองไปอีกมุมนึงอาจจะเป็นเป็นสาเหตุเดียวกันแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่เหมือนเขาและผมมองเห็นตรงนั้นมากกว่า
อืม
ฮะ
เออ ผมดูในประวัติแล้วเนี่ย
ฮะ
เคยทำงานมาอีกที่หนึ่งก่อนมาก่อน
ครับผมฮะ
แล้ว สาเหตุที่ออกมาจากที่เดิมอะเพราะอะไร
อืมสาเหตุมาจากที่เดิมก็น่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่ครับผม นะที่อยู่อาศัยเพราะก่อนหน้านี้ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อสถานที่ทำงานกับที่อยู่ผมเนี่ยผมต้องเช่าเช่าหออยู่
ที่อยู่ ที่อยู่อาศัยอ๋อ อือฮึ
แล้วก็ถ้าอยู่ในละแวกนี้เนี่ยก็น่าจะใกล้บ้านเดินทางไปกลับได้สะดวกกว่าครับ
อ๋อไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการทำงานเลยมีปัญหาเรื่องที่อยู่อย่างเดียว
ไม่มีครับผม enjoy มากครับผมสนุกมาก
อ๋อ
ครับ
แล้วพอมาทำงานที่นี่เนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาเหมือนเดิมไหม
ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ในละแวกนี้ฮะก็ไปกลับได้ง่ายๆ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
แล้วถ้า วันหนึ่ง วันหนึ่งจะต้อง วันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
จะตัดสินใจลาออกจากที่เนี่ย
ครับ
คิดว่าคิดว่าอะไรจะเป็นสาเหตุให้ลาออกจากที่นี่
สาเหตุที่จะลาออกที่นี่ก็น่าจะเป็น ความอิ่มตัวมั้งครับ
ความอิ่มตัว
ครับฮะ
พอทำงานกับที่แล้วรู้สึกว่าอิ่มตัวก็จะลาออก
ก็ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะอยู่ในช่วงของของเอ่อสถานที่หรือว่าช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปอาจจะกลับไปดูแลที่บ้านหรืออาจจะมีอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาจจะแบ่งปันประสบการณ์อยู่ห่างๆประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ อืม พอยัง
พอละ
พอแล้วนะ
<laughs> ผมคิดไม่ออกจริงๆอะ <laughs> เอาถามก่อนคำตอบแบบเนี้ยถ้าเป็นอานะฮะจะรับผมเข้าทำงานไหม
<laughs> ไม่รับ
เอา
ไม่รับ
ไม่รับเลยใช่ไหม
ใช่
คำถามตรงไหนอะไรอันนี้คือผมผมตอบจากจากความจริงของผมนะ
อ่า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 
อ่ะ ดีแล้วแหละที่บริษัทเขาไม่สัมภาษณ์งานผมถ้าเขาสัมภาษณ์เขาคงไม่รับงานผม
<laughs> ไม่รับ
ทำไมถึงไม่รับอ่ะเอาเอาเริ่มก่อนอ่ะเหตุผลก่อน
อ่ะบางบางเล่าเหตุผลก่อน เรื่องแนะนำตัวเรื่องแนะนำตัวนะ
อืมอืม ฮะ
คือมันต้องแนะนำตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยอะ
เริ่มต้นเลยเรียนที่ไหน
อย่างที่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเออจบที่ไหนเรียนมัธยมที่ไหนอะไรเป็นลูกคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม ต้องบอกหมดเลย
ต้องย้อนตั้งแต่นั้นเลย
ครับ
ให้ให้คนที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยรู้เข้าใจถึงภูมิหลังเราอะ
ครับ
แล้วยิ่งถ้าภูมิหลังเราดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าอ่าฮะ
ก็ก็ควรจะพูด
อืมอืม
เออ แล้วก็ สมัยเด็กๆเคยเป็นเคยมีข้อจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ๋อ
เคยเป็นหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยควรจะพูด
อ่าฮะ อ๋อ ไม่เคยเป็นเลย
ไม่เคยเป็นเนี่ยเห็นไหม
ไม่เคยเป็น แต่ว่าแต่ว่าสมัยเด็กๆผมสอบไม่เคยหลุดที่ไม่เคยหลุดเลขสองตัวเลย อ่าฮะ
อืมอืมอืม
มาสูงสุดที่เขาที่เคยทำได้ในชีวิตคือได้ที่สองของห้อง
อืมอืม
แค่นั้น
เนี่ยพวกเนี้ยความความสามารถเฉพาะตัวตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่คนสัมภาษณ์เขาจะมองเช่นเป็นหัวหน้าห้องอะไรเนี่ยพูดเลย
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืมอืม อ่าครับผมฮะ
เคยเป็นหัวหน้าห้องเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไป
อ่า ครับ
ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเขาจะมองว่าเออเฮ้ยเป็นคนที่
อืม
ที่ที่เอ่อทำงานร่วมกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยื
อ มอ่าฮะอ่าฮะ
นะ ซึ่งมันไม่ได้พูด
ไม่ได้บอกครับ
อ่าแล้วก็
อ่า
เออ ไอไอตอนที่ถามตอนที่ถามถึงความ
คืออ่า
สามารถ
อืม
ความสามารถเอ่อ ในวิชาอะไรมากวิชาอะไรถนัดมากที่สุด
อ่าอ่าอ่าที่เราถนัดมากที่สุด
วิชาอะไรถนัดมากที่สุดเนี่ย
ใช่ฮะอ่าฮะ
มันควรจะโม้ให้มากกว่านี้มันควรจะพูดให้เยอะกว่านี้
เอาอ่า อืมอืม
นี่คือวิชาที่คุณถนัดอ่ะ
อ่าฮะ
คุณต้องอธิบายเยอะกว่านี้
<laughs> อ่าฮะ
เออแต่ข้อหนึ่งที่โอเคก็คือวิชาที่
ครับ อืมคือ
เออเออเนี่ยไม่ใช่ข้อที่โอเคคือเรื่องที่ที่ตัวเองเฟลอ่ะที่ที่ที่ตัวเองรู้สึกผิดพลาดอ่ะ
อ่าฮะ อืม ครับผม
ไม่มีนะดี
อืมอืม
ไม่ใช่แบบเออ
เยอะไปหมดเลย
เออไม่ใช่แบบพอพูดถึงเรื่องเรื่องผิดพลาดแล้วแล้วเยอะไปหมดเลยเป็นคนที่ผิดพลาดในชีวิตมาในตลอดโดยตลอดอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อ่าฮะ อืม อืม อืมอืม
คือถึงแม้มันจะมีนะเอาเอาเอาแบบแอบแอบบอกอะนะ
อ่าฮะ แอบบอกกันแค่นี้อ่าฮะ
ถึงแม้จะมีเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ควรพูด
ครับผม อืมอืมอืม
อืมแต่มันไม่ได้พูดเนี่ยโอเค
ไม่ได้บอกครับผม
ซึ่งจริงๆอาจจะมีแต่ไม่ได้พูดใช่ไหม
อาจจะมีอาจจะมีแต่ไม่ได้บอก <laughs> นึกไม่ออกอ่ะอาจจะมีแต่นึกไม่ออกอืมอ่าฮะ
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี อะไรที่มันเป็นความผิดพลาดเยอะๆแยะๆในอดีตเนี่ย
ครับ อืม
อย่าพูดออกมา
อืมอืม
เก็บไว้เป็นบทเรียนของตัวเองแล้วอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก
อื
แค่นั้นเอง
มอืม
สำหรับการสัมภาษณ์งานใหม่ๆนะ
ฮะ
เออส่วนข้อดีพูดให้เยอะกว่านี้
อืมอืมอืม
ข้อดีวิชาที่เก่งพูดไปเลยพูดแบบอะไรที่ว่าเป็น best of the best ของเรื่องที่เราเก่งเนี่ย
ของเรา อ่าฮะ
พูดไปเลย
อืม
ถ้ามันเป็นความจริงพูดไปเลย
ครับ
หรือบางคนเขาก็บางคนเขาก็แอบแนะนำอ่ะนะเวลาสัมภาษณ์บางทีถ้ามันเป็น มันจะเกินจริงไปนิดหน่อยหรือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเราจะพยายามให้มันเป็นจริงให้ได้เนี่ย
อืม ครับ อะฮะ
ก็พูดไป
ก็ใส่ไป อะฮะพูดไป
ก็ใส่ไป
อา
แต่อย่าเวอร์อย่าเวอร์เกินอย่างเช่น
เวอร์จนเกินไป
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นคำว่าเกินจริงมันคือเบอร์
อือฮึ
เบอร์สิบสาม
อืม
เราอยู่อยู่ที่สิบ
ครับ
คำว่าเกินจริงคือเบอร์สิบสามเราก็พูดไปถึงเบอร์สิบสามก็ได้
อืม ครับ
แล้วแล้วพอเข้าไปถึงจริงๆเราก็พยายาม พยายามดันตัวเองให้มันถึงให้มันขึ้นไปที่เบอร์สิบสามให้ได้อะไรเงี้ย
มีสิบสามอา ครับประมาณนั้น
นะคือพยายาม
อา
อย่างบอกทำให้นู่นเป็นทำให้นี่เป็นบางทีเราเกือบจะเป็นอยู่แล้วเราฝึกอยู่
อีกนิดหนึ่ง อะฮะ
อีกนิดนึง
อา
อ่าเราก็มันจะเป็นการ ถีบตัวเองให้ให้พยายามทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับผม แล้วตรงไหนตรง
เออ
ตรง เอ่อ วิชาที่ ที่ไม่ชอบ วิชาที่ได้คะแนนน้อยมาก
วิชาที่ได้คะแนนน้อยเนี่ย
อะฮะ
อันนี้ไม่ดีตอบไม่ดี
อันนี้ อันนี้คือไม่ดีเลยใช่ไหม?
ตอบไม่ดี
เออ อะฮะ
คือจริงๆผมย้อนกลับไปถามว่า ถ้าอุมัรมีโอกาสได้กลับไปเรียนใหม่จะทำได้คะแนนได้ดีกว่านี้ไหม
อืมๆอือฮึ
อุมัรต้องตอบว่าได้คะแนนดี
ก็ทำได้ดีกว่าใช่ไหม?
ต้องทำได้ดีขึ้น
<laughs> เออๆ
โดยตึกตึกตึกอ่านหนังสือให้มากขึ้น
ๆอะฮะ เออ อืมอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ
เออ
อืม
เอออีกอันหนึ่งที่บอกว่าเคยทะเลาะกันไหม
อา
อันเนี้ยอันนี้เป็นคำถามทริกกี้ของบังเลยนะ
เป็นยังไงครับ?
คำถามทริกกี้ของบังเลยคือคำตอบเป็นทะเลาะถึงขั้นรุนแรง
อืม อืม
ขนาดไหน
อืม
ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้บังรับเข้ามาทำงานก็ได้นะ
อ๋อ
ถ้า ถ้ามีการจัดการในเวลานั้นที่ดีเช่น
อืม
อันนี้บังเล่าส่วนตัวเลยนะ
ครับ
บังเล่าส่วนตัวเลยคือสมัยเด็กๆเนี่ยเคยยกพวกตีกันด้วยนะ
โอ้อะฮะๆอืม
จริงนี่เป็นประสบการณ์ตรงมาเลยนะบางเคยยกพวกตีกันแต่ว่า
อะฮะ
สุดท้ายบาง บางสามารถ manage สถานการณ์ให้มันจบได้ด้วยดีได้
ๆอืม อือฮึ
ถ้าเราถ้าเราสามารถทำเหตุการณ์ร้ายๆ
ให้มันดีมากอะฮะดีขึ้น
สถานการณ์ร้ายๆให้มันจบ ได้โดยดีได้เนี่ย
อืม อือฮึ
ถือว่าว่าเป็นคนดีเป็นคนเก่ง
อ๋อ ครับ แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้
อ่า
อืมอือฮึ
มันมีคนที่ที่บางเคยสัมภาษณ์อยู่คนหนึ่ง เขาพยายามจะบอกว่าเขาอ่ะ เขาเป็นเด็กช่าง
ครับ อะฮะ
ภาพของเด็กช่างเนี่ยเคยมีเรื่องตกทะเลาะ
อาแน่นอนครับยกพวกตีกันนู่นนี่นั่นครับ
มีมียกพวกตีกันแน่ๆอยู่แล้วบางรู้อยู่แล้วว่ามัน
อะฮะ
มึงต้องมีเรื่องยกพวกตีกันแน่ๆบางถามว่าเคยยกพวกตีกันไหมตอบไม่เคย
อืม อืม ครับ
พอบางเล่าว่าเฮ้ยจริงเหรอไม่เคยเหรอผมยังเคยยกพวกตีกันมาเลย
อืม อืม อือฮึๆ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
พอเล่าไปเล่ามาเขาบอกเออพี่ครับจะว่าเคยก็เคยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เพิ่งนึกขึ้นได้
ผมก็นึกในใจอ้าวแล้วทำไมไม่ไม่เล่าตั้งแต่แรกเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยคนนี้ไม่เอา
เออ อืมก็ก็ไม่ ไม่เอาแล้ว
ปก
อะฮะ
ปกคือว่า พยายามปกปิดอะไรอยู่ใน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 ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เขาเรียกว่า ไม่ถูกต้องตามคุณสมบัติที่เราต้องการ
อ่า คนที่เลือกที่จะเล่าคนที่เลือกที่จะเล่ามากกว่าที่ผมจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมแล้วก็อะฮะ
คนที่เลือกที่จะไม่เล่า
ครับผม
เอออะไรอย่างเงี้ย
เลือกที่จะเล่าแล้วก็แก้ไขมัน มันได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ สรุปหน่อยสรุปหน่อยที่
อ่า
ที่ ที่ผม ที่ผมตอบคำถามไป ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ควรตอบ
อืม
<laughs>
ก็ก็อย่างอย่างที่พูดมาเมื่อกี้แหละ
เออ อืม
อ่าแล้วก็
อืม
เอ่อตอนที่ สาเหตุที่จะที่เลิกที่
อ่าที่เปลี่ยนงาน
ที่เปลี่ยนงาน
อ่าฮะเปลี่ยนงาน
อ่าถ้าถ้าเกิดเอ่อจะออกจากที่นี่จะออกด้วยสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไร อ่าฮะอ่าฮะ
เอ่อตอบว่าอิ่มตัวเนี่ย
อืม
ไม่ดี
ไม่ดี
เพราะว่าถ้าอิ่มตัวในงานอิ่มตัวในงานของของตัวเองแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ว่าต้องทำคือต้อง ต้องพยายามที่จะหา หางานในในบริษัทบังเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ทำเพื่อให้ตัวเองมันสูงขึ้นสูงขึ้น
อืมอ่าถ้าถ้าอ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อิ่มตัวจากตรงนี้ปุ๊บลาออก
ออกไปทำอย่างอื่นต่ออย่างเงี้ยอ่า
อ่ามันต้องมันต้องเหมือนกับว่าอาจจะมาคุย
อ่า อือหือ
อาจจะมาคุยกับพี่คำตอบที่ดีคือ
อืม
มาคุยกับมาคุยกับหัวหน้างานว่าเออผมรู้สึกว่าตรงนี้ทำงานอิ่มตัวแล้วอยากทำงานอื่นเพิ่ม
อ่าฮะ อืม อื
มีอะไรให้ผมทำอีกไหม
ม อืม
อันนี้จะดีกว่า
ถ้าถ้าเป็นคำถามที่บอกว่าถ้าจะออกอ่ะเราจะจะต้องตอบเขาจะต้องตอบคำว่าว่าอะไรครับ
ก็
สาเหตุจะบอกว่าก็ก็ไม่รู้อ่ะในอนาคตเราอาจจะไม่ออกก็ได้อย่างเงี้ยได้ไหม
จริงๆเอาให้แบบ เนียนๆหล่อๆนะคือต้องต้องตอบว่าไม่ออก
อ่าฮะ ครับ เอออ่าฮะอ่าฮะ
ต้องตอบว่ายัง
ก็ตอบว่าไม่ออก
ก็ทำงานอยู่ที่ที่เดิมนี่แหละ
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ช่างแม่น้ำทั้งห้ามา
อืม อืมอืมอืม
บางเคยมีประสบการณ์สัมภาษณ์คนแล้วก็ เออบางเคย เขาเขาเขาทำงานมาจากที่อื่นมาก่อนเสร็จแล้วก็ก็ออก
ฮะ
ผมก็มันก็ถามคำถามนี้เลยทำไมออกจากที่นั่น
ครับ
เขาบอกว่าไม่พอใจหัวหน้า
อืมแต่เขามาทำงานกับเราเขาคงจะไม่ไม่ไม่พอใจเราแน่นอน
เออ คำตอบคือไม่ไม่พอใจหัวหน้าผมก็ถามเออจริงเหรอไม่พอใจหัวหน้าเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม
เออเขาบอกว่าเขา เขาไปเจอสิ่งที่ ไม่ไม่ปลอดภัยในที่ทำงาน
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเขามาบอกหัวหน้างาน แล้วหัวหน้างานไม่สนใจ
ครับ
เขาก็เลยเลือกที่จะลาออก
ครับ
ผมก็ ผมไม่พูดอะไรกับเขานะแต่ว่าสิ่งที่กลับมาคุยกันในทีมสัมภาษณ์เนี่ย
อืม
กลับมาคุยกันว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเขาไปเจอสิ่งที่ไม่ปลอดภัยในที่ทำงานแล้วเขามาบอกหัวหน้าแล้วหัวหน้าไม่สนใจ
ครับ
สิ่งที่เขาทำเขาเลือกที่จะออกไปจาก
อืม
ลาออก แล้วไอ้ความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันยังอยู่ในบริษัทเราไหมวะ
อืม
ยังอยู่ถูกไหม
อ่าฮะ
ยังอยู่ถูกไหม
ครับครับ
เออ คำตอบที่ดีใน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 คำถามนี้คือ ถ้ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขาต้องไฟท์จนกว่ามันจะปลอดภัย
อืมครับ
ต่อให้ต่อให้หัวหน้าไม่สนใจ เขาก็ต้องไฟท์จนกว่ามันจะปลอดภัยอันนี้คือเรื่องสำคัญเรื่องของความปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับผม นะก็คือโอ๊ยอันนี้คือเอามาฝากขำๆนะคุณผู้ชมนะอย่าเพิ่งตัดสินอย่าตัดสินใจผมนะ
อ่า อะไรประมาณเนี้ย อ่า เออ
นะแล้วผมก็เชื่อว่าคุณก็จะไม่ไปสมัครงานที่ไหนอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไปสัมภาษณ์งานเออนะ
ก็
อื
เก็บไว้เป็นมุมหนึ่งเก็บไว้เป็นมุมหนึ่งของของสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไปตอบ
อ่าฮะ อืม ครับผมนะจริงๆแล้วในแต่ละบริษัทแต่ละอ่าเขาเรียกตำแหน่งงานเนี่ยมีความหลากหลายคือที่ที่มามาคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือตัวอย่างที่ที่อาจจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะฮะ
เอ่อคนสัมภาษณ์ อืม ใช่ใช่จริงๆถ้าบังรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านครุศาสตร์มากกว่านี้
อืม มาก็จะเป็นคำถามเฉพาะอีก
บังก็จะเจาะลึกไปที่ครุศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผมวันนี้คุณผู้ชมฮะคุยออกทะเลหมดเวลาซะแล้วนะครับผมแหมสัมภาษณ์กันไปแป๊บเดียวเองนะผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม เครียดไหมเครียดไหม
ก็นิดนึงฮะแล้วไม่รู้จะตอบอะไร
นิดนึงนะ เครียดมากตอนที่บอกว่าไม่รับเนี่ยแหละใช่ไหม
จริงๆ อืม <laughs> เครียดเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณครับผมบังบาซีดนะครับผมคุณชัชวลินรื่นสุขนะครับมาคุยกับเราใน Set Sail Talk คุยออกทะเลนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำแห่งนี้นะครับผม Talent Creation ครับผมที่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับผมใน Set Sail Talk ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Set Sail Talk คุยออกทะเล บางหนุ่มเป็นนักบินก็ทำหน้าที่ปฏิบัติการบินอยู่แล้ว แล้วก็มีโครงการดีๆอยากจะมาแบ่งปันมาแชร์ให้กับสังคมให้กับน้องๆ นั่นก็คือโครงการที่ชื่อว่าอะไรบ้างฮะ
ชื่อโครงการกองทุนวะกัฟเพื่อการศึกษาครับผมกองทุนเนี่ยจะ รับบริจาค เพื่อช่วยเหลือ ทางด้านการศึกษาแก่เยาวชนมุสลิมที่มีความสามารถที่มีศักยภาพที่จะจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตคือผมอ่ะ
อืม
เปิดติวสอนนักบินอยู่ด้วยคนที่จะมีความประสงค์ที่จะสอบนักบินพาณิชย์ผมติวให้น้องๆมุสลิมฟรี
อืมครับ ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าเอกสาร
อืม อ่าฮะ
และค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีสถานที่ติวให้ฟรี
อืมครับ
I love, I love, I love you are my life.
Set Sail Talk คุยออกทะเล
You are my life. Okay.